คุณผู้ชมครับ เสียงโห่ร้องกึกก้องที่สนามโมเตกิ ประเทศญี่ปุ่น คือภาพแห่งความสำเร็จอันสมบูรณ์แบบของดูคาติในฤดูกาล 2025 มาร์ค มาร์เควส นักบิดอัจฉริยะได้สร้างเทพนิยายบทใหม่ ด้วยการคว้าแชมป์โลกครั้งประวัติศาสตร์ให้กับตนเอง และเป็นแชมป์แรกในสีเสื้อแดงเพลิงของทีมโรงงานดูคาติได้สำเร็จในฤดูกาลแรกที่เข้าร่วมทีม มันคือช่วงเวลาที่จีจี้ดาลินยา ผู้จัดการทั่วไปของดูคาติยอมรับด้วยความรู้สึกท่วมท้นว่า ผมไม่เคยนึกเลยว่าจะมีวันนี้ ซึ่งเป็นการตอกย้ำถึงชัยชนะอันน่าเหลือเชื่อครั้งนี้ทว่าเพียงไม่กี่สัปดาห์ต่อมาที่อินโดนีเซียกรังปรี บรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองปรับแปรเป็นความเงียบงันและน่ากังวลในชั่วพริบตา เมื่อมาเควสประสบอุบัติเหตุรุนแรงจากการถูกมาโกเบสเซชีกระแทกจากด้านหลังในรอบแรกของการแข่งขัน ภาพที่เขาต้องกุมไหล่ขวาและไม่สามารถถอนหมวกกันน็อกได้ด้วยตนเองนั้น สร้างความหวาดหวั่นให้กับทีมงานและแฟนๆทั่วโลก ผลกระทบเบื้องต้นคืออาการบาดเจ็บรุนแรงที่ไหล่ขวา ซึ่งรุนแรงพอที่จะทำให้ฤดูกาล 2025 ของเขาต้องจบลงก่อนกำหนด และที่สำคัญคือการพลาดการทดสอบรถแข่งคันใหม่สำหรับฤดูกาล 2026 ที่บาเลนเซีย ชัยชนะที่ได้มาต้องแลกมาด้วยอะไร และเบื้องหลังอาการบาดเจ็บครั้งนี้ มีวิกฤตเชิงโครงสร้างที่สั่นสะคลอนพิมพ์เขียวแห่งอนาคตของดูคาติซ่อนอยู่หรือไม่ ในการปรากฏตัวต่อสาธารณชนครั้งแรกนับตั้งแต่อุบัติเหตุในงานอีเวนท์ที่มาดริด มาร์ค มาร์เควสได้ส่งสารถึงคู่แข่งและแฟนๆทั่วโลกอย่างชัดเจน เขายอมรับความจริงอย่างตรงไปตรงมาว่า ตอนที่ผมล้ม ผมก็รู้ทันทีเลยว่าหัวไหล่มีปัญหา ผมรู้จักร่างกายของผมดี แต่สิ่งที่เขาเน้นย้ำและสร้างความมั่นใจให้กับทุกคนคือ ทัศนคติที่ไม่สั่นสะเทือนของเขา ฟอร์มของผมในปี 2026 ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกาย ไม่เกี่ยวว่าผมจะพลาดแข่งอีกกี่สนาม หรือไม่ได้ร่วมทดสอบที่บาเลนเซีย คำกล่าวนี้สะท้อนถึงความเชื่อมั่นที่เกิดจากประสบการณ์ มาร์เควสยืนยันว่าเขาได้เรียนรู้ที่จะอดทนและเคารพร่างกายของตัวเองมากขึ้นจากบทเรียนในอดีต และกำลังทำตามแผนฟื้นฟูอย่างเคร่งครัด สัญญาณบวกที่ชัดเจน คือการที่เขาปรากฏตัวในงานโดยไม่ต้องใช้สลิงแขนเป็นครั้งแรก พร้อมกับคำพูดที่ว่า ผมดีขึ้นเรื่อยๆ ในทุกวัน อาการบาดเจ็บของเขาได้รับการยืนยันจากทีมแพทย์ที่มาดริดว่า เป็นกระดูกแตกและเอ็นหัวไหล่ขวาฉีก ซึ่งร้ายแรงกว่าที่คาดการไว้ในตอนแรก แต่ถึงกระนั้น ความเชื่อมั่นของมาเควสไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มันมีรากฐานมาจากประวัติศาสตร์การต่อสู้กับอาการบาดเจ็บนับครั้งไม่ถ้วนที่ผ่านมาของเขา เพื่อที่จะเข้าใจความมั่นใจของมาเควสอย่างถ่องแท้ เราจำเป็นต้องย้อนดูประวัติศาสตร์การกลับมาจากอาการบาดเจ็บครั้งสำคัญสำคัญของเขา ซึ่งแต่ละครั้งล้วนแสดงให้เห็นถึงสภาพจิตใจที่ไม่เคยยอมแพ้ และความสามารถในการปรับตัวที่น่าทึ่ง บทสรุปการกลับมาครั้งสำคัญที่ผ่านมา ซึ่งสนับสนุนคำกล่าวอ้างในปัจจุบันของเขา โมโตทรูปี 2012 กลับมาจากอาการเห็นภาพซ้อนที่เกือบทำให้อาชีพต้องจบสิ้น แต่สามารถคว้าชัยชนะได้ทันทีในสนามแรกของฤดูกาลและเดินหน้าคว้าแชมป์โลกในปีนั้นได้อย่างยิ่งใหญ่ MotoGP ปี 2014 ประสบอุบัติเหตุขาหักก่อนเปิดฤดูกาลเพียง 1 สัปดาห์ทำให้พลาดการทดสอบช่วงปรีซีซั่นไปถึง 3 สัปดาห์ แต่กลับมาคว้าชัยชนะ 10 สนามติดต่อกัน และคว้าแชมป์โลกไปครองอย่างง่ายดาย ข้อมูลนี้ไม่ใช่แค่สถิติ แต่เป็นบทพิสูจน์ทางจิตวิทยาที่ยืนยันคำพูดของมาเควส ชัยชนะ 10 สนามรวดในปี 2014 ไม่ได้พิสูจน์แค่ความสามารถในการปรับตัว แต่ยังสะท้อนถึงสภาพจิตใจที่ไม่เพียงแต่ชดเชยเวลาที่เสียไป แต่ยังเปลี่ยนความเสียเปรียบให้เป็นแรงผลักดันอันมหาศาล การพลาดช่วงทดสอบจึงไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเขา แต่แม้ประวัติศาสตร์จะอยู่ข้างเขา สถานการณ์ปัจจุบันกลับมีความซับซ้อนที่แตกต่างออกไป นั่นคือผลกระทบที่ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับตัวเขาคนเดียว แต่สั่นสะเทือนไปถึงแผนการพัฒนาของทีมดูคาติทั้งหมด ในขณะที่มาเควสกำลังต่อสู้กับร่างกายของเขา ทีมดูคาติก็กำลังเผชิญกับการต่อสู้เชิงกลยุทธ์ที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคืออนาคตของรถแข่ง GP26 ที่ต้องหยุดชะงักลง จีจี้ดาลินลายอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าการขาดหายไปของมาเควสคือปัญหาหลักของอุบัติเหตุครั้งนี้ การขาดหายไปของเขาจึงเปรียบเสมือนการสูญเสียข้อมูลป้อนกลับที่สำคัญที่สุดในห้วงเวลาที่สำคัญที่สุด จีจี้ดาลินยาได้กล่าวไว้ ดาลินยายืนยันว่าข้อมูลจากมาเควสนั้นมีค่ามหาศาลต่อการพัฒนา ในขณะที่ดาวิเดตราดอสซี่ผู้จัดการทีมดูคาติเลโนโวให้มุมมองที่นุ่มนวลกว่า โดยระบุว่าเป็นเรื่องน่าเสียดาย แต่การฟื้นฟู 100%ของมาเควสนั้นสำคัญกว่า และยอมรับว่าทีมจะขาดบางสิ่งบางอย่างไปหากไม่มีเขา ประเด็นที่ลึกซึ้งกว่านั้นคือทิศทางการพัฒนา GP26 ที่มีวิเคราะห์ชี้ว่าอาจเป็นการเปลี่ยนปรัชญาครั้งสำคัญของดูคาติ จากเดิมที่สร้างรถที่สมบูรณ์แบบทางวิศวกรรม ไปสู่รถที่เป็นมนุษย์มากขึ้น ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อปลดปล่อยสัญชาตญาณของนักบิดสไตล์ดุรันให้ถึงขีดสุด มาเควสไม่ได้เป็นเพียงผู้ทดสอบ แต่เขาคือแกนกลางของปรัชญานี้ สัญชาตญาณการขับขี่ที่ดุรันและไร้ขีดจำกัดของเขา คือสนามทดสอบที่มีชีวิตสำหรับรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อปลดปล่อยสัญชาตญาณ การขาดหายไปของเขาจึงไม่ใช่การขาดข้อมูล แต่คือการขาดวิญญาณที่จะมายืนยันว่าดูคาติกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง แล้วดูคาติจะเดินหน้าพิมพ์เขียวแห่งอนาคตต่อไปอย่างไร เมื่อบัดนี้ขาดสถาปนิกคนสำคัญไป สถานการณ์ปัจจุบันคือการต่อสู้ในสองสมรภูมิที่เกิดขึ้นพร้อมกัน สมรภูมิของมาร์ค มาเควสในการฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาสมบูรณ์เต็มร้อย และสมรภูมิของดูคาติในการพัฒนารถแข่ง GP26 ไทม์ไลน์ที่ชัดเจนตอนนี้คือ มาเควสจะพลาดการทดสอบที่บาเลนเซียในเดือนพฤศจิกายน 2025 และเป้าหมายการกลับมาที่เป็นไปได้เร็วที่สุด คือการทดสอบที่เซปังประเทศมาเลเซียในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2026 และอาจรวมถึงการทดสอบที่สนามช้างจังหวัดบุรีรัมย์ในปลายเดือนเดียวกัน ซึ่งหมายความว่าแผนสำรองของดูคาติจำเป็นต้องพึ่งพานักบิดคนอื่นอย่างเปกโก้บัญญายาและอเล็กซ์มาเควสในการเก็บข้อมูลสำคัญในช่วงเหลียวๆตอนนี้อย่างเต็มที่ การต่อสู้เพื่อชิงบัลลังก์แชมป์โลกปี 2026 ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ไม่ใช่บนสนามแข่ง แต่ในห้องพักฟื้นของนักบิดอัจฉริยะ และในห้องประชุมของทีมวิศวกร นี่คือบททดสอบที่แท้จริงถึงความยิ่งใหญ่ของแชมเปี้ยน และความแข็งแกร่งของทีม ที่ต้องเดินหน้าต่อไปแม้จะปราศจากจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่สุดก็ตาม